ฮัลโหลเพื่อนสวัสดีค่ะเพร์ลเองนะคะ วันนี้เพร์ลก็มาพร้อมกับหุ่นสวยๆจะมารีวิวกันนะจ๊ะ นี่ นะคะ ก็เพร์ลนะคะก็มีเคล็ดลับดีๆบอกเพื่อนๆนะคะด้วยเนื่องว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ยทักไปเยอะมากเลยว่าไปทำอะไรมานะคะทำไมถึงได้ดูผอมลงนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเพร์ลมีเคล็ดลับดีๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าเพร์ลเนี่ย นี่เลย ทานตัวนี้อยู่นะคะวีโลเซ่นะคะ ต้องบอกเลยว่ามันเลิศมากนะคะ เพราะว่าเพร์ลทานเนี่ยวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลเท่านั้นหลังอาหารนะคะ ก็สำหรับเพร์ลเพร์ลทานเช้าเย็นเลย เพราะเพร์ลเป็นคนที่กินเก่งมาก และด้วยเนื่องที่สายอาชีพเพร์ลนะคะ ต้องเป็นคนที่หุ่นดีนะจ๊ะ อะไรแบบนี้นะคะ คือไม่หุ่นดีไม่ได้เลย จะไม่มีใครจ้างเราทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำยังไงล่ะ ก็ต้องหาตัวช่วยดีๆ คือนี่เลยมาช่วยควบคุมน้ำหนักของเพร์ลนะคะ กับวีโลเซ่ ซึ่งตัวนี้นะ เพร์ลจะทานอะไรเข้าท้องเนี่ย เพร์ลต้อง นะ ศึกษาดีๆเลย นี่เลยค่ะที่เพร์ลศึกษา ก็คือมันมีทั้งอย.และ จี เอ็ม พี นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือมันไว้ใจได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของแคปซูลกัน นะจ๊ะ กล่องหนึ่ง นี่ เป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ ก็เพร์ลก็ทานหมดไปแล้วหนึ่งกล่องด้วยกัน แล้วพบว่าหลายๆคนแบบเฮ้ยเพร์ลผอมลงมาก เวลาถ่ายรูปอะไรก็จะดูขึ้นมากขึ้นนะคะ ไม่ดู อวบอิ่มเกินไปตอนอยู่บนกล้องนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆจากเพร์ลว่าทำยังไงนะคะ ถึงจะได้หุ่นดีนะคะหน้าก็จะได้เรียวขึ้นด้วยนะ ผอมน้ำหนักก็จะลงไปหมดนะคะ ยังไงก็ใครนะคะ อยากจะผอมเหมือนเพร์ลนะ ก็แนะนำจริงๆนะคะ กับวีโลเซ่ รับรองจะไม่ผิดหวังนะคะ วันนี้เพร์ลก็ขอตัวไปกันนะ บ๊ายบายค่ะ